สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม พระเนื้อผง เป็นพระพุทธบาทปิลันทน์ขาว ของสมเด็จพระพุทธบาทปิลันทน์วัดระฆังครับ ก็เป็นพระยุคเก่านะครับของวัดระฆัง สมเด็จพระพุทธบาทปิลันทน์ครับท่านเป็นลูกศิษย์ของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับนะครับเนื้อหามวลสารจัดจ้านมากครับสำหรับองค์นี้นะครับครับดูวันนะนะครับ ก็จะมีทั้งเนื้อขาวเนื้อดำนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อขาว ซึ่งพบเห็นไม่มากนะครับ จะเห็นเนื้อดำมากกว่า ครับก็สวยงามครับ ดูด้านข้างกันนะครับการกดพิมพ์นะครับด้านล่างนะครับ การขึ้นเหอของมวลสารครับ ถ้าเป็นผงใบลานนะครับ ก็จะออกเป็นคราบไข่วัวนะครับครับก็เป็นพิมพ์เปลวเพลิงเล็กนะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากครับ สวยงามครับ ซึ้งตามากสำหรับคนที่ชอบเนื้อผงครับ ก็จะชื่นชอบเป็นพิเศษ